ความมั่นคงทางอาหาร หมายถึงสภาวะที่บุคคลทุกคนสามารถเข้าถึงอาหารที่เพียงพอ ปลอดภัย และมีคุณค่าทางโภชนาการที่เหมาะสมในทุกช่วงเวลา ความสำคัญของอาหาร แน่นอนว่าอาหารคือสิ่งสำคัญที่ช่วยหล่อเลี้ยงชีวิตของทุกคนมาตั้งแต่เกิด หรือจะบอกว่าตั้งแต่อยู่ในครรภ์คงไม่ผิดนัก เชื่อว่าทุกคนเองมองเห็นอยู่แล้ว นอกจากทำให้อิ่มท้อง ยังช่วยสร้างสุขภาพที่ดีให้กับชีวิตอีกด้วย องค์ประกอบสำคัญของความมั่นคงทางอาหาร หนึ่ง การมีอาหารเพียงพอ สอง การเข้าถึงอาหาร สาม การใช้ประโยชน์จากอาหาร สี่ ความมีเสถียรภาพ ความมั่นคงทางอาหารของประเทศไทยและของโลก สำหรับประเทศไทยของเราได้มีการรายงานจากสำนักเศรษฐกิจการเกษตร สำนักงานสถิติแห่งชาติ ระบุว่าประเทศไทยเราเป็นประเทศที่มีความอุดมสมบูรณ์มาก และเป็นแหล่งสำคัญในการเพาะปลูกอาหารออกมาได้หลากหลายชนิด ทำให้ความมั่นคงทางอาหารอยู่ในเกณฑ์สูง อย่างไรก็ตาม เมื่อมองถึงความมั่นคงทางอาหารไทย และระดับโลกในช่วงเวลาของการแพร่ระบาดจากเชื้อโควิด สิบเก้า ถือว่าน่าเป็นห่วงอยู่พอสมควร เนื่องจากแทบทุกประเทศจำกัดการเดินทางเข้าออก ส่งผลต่อการนำเข้าหรือส่งออกสินค้าตามไปด้วย ปัจจัยที่ส่งผลต่อความมั่นคงทางอาหาร เพิ่มขึ้นของประชากรโลก ภาวะโลกร้อนที่ทำให้พื้นที่การเกษตรลดลง การขาดแคลนน้ำ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการผลิตทางการเกษตร ปัจจัยที่ส่งผลต่อความมั่นคงทางอาหาร พฤติกรรมบริโภคที่ทำให้เกิดอาหารขยะ ปัญหาเศรษฐกิจและการกระจายอาหารไม่เท่าเทียม การขาดแคลนทรัพยากร การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การเพิ่มขึ้นของประชากร ความสำคัญและแนวทางแก้ไข ส่งเสริมการเกษตรแบบยั่งยืน ลดการสูญเสียอาหารและของเสียจากอุตสาหกรรมอาหาร นำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาใช้ในระบบอาหาร สร้างความร่วมมือระดับประเทศนานาชาติเพื่อรับมือกับปัญหาความมั่นคงทางอาหาร นวัตกรรมอาหาร นวัตกรรมด้านอาหารถูกพัฒนาขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค และแก้ปัญหาความมั่นคงทางอาหาร เทรนด์การพัฒนาอาหาร แนวโน้มการพัฒนาอาหารในอนาคตมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อตอบโจทย์ด้านสุขภาพและความยั่งยืน สรุป ความมั่นคงทางอาหารในมุมมองของมนุษยวิทยา เกี่ยวกับความมั่นคงทางอาหารเน้นการวิเคราะห์ในระดับครัวเรือนและชุมชน โดยคำนึงถึงปริมาณและคุณภาพของระบบการผลิตอาหารของชุมชน ในแง่ปริมาณ มุ่งเน้นการเข้าถึงและใช้ประโยชน์จากอาหารที่เพียงพอสำหรับการดำรงชีวิตชุมชน ในแง่คุณภาพ ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยทางอาหาร สุขภาพของชุมชน และการผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ยั่งยืนของระบบห่วงโซ่อาหารและนิเวศชุมชน นอกจากนี้ความมั่นคงทางอาหารยังเกี่ยวข้องกับมิติทางวัฒนธรรม เช่น สัญลักษณ์ จิตวิญญาณ และศักดิ์ศรีของชุมชน ซึ่งรวมถึงสิทธิในการเข้าถึงอาหารและที่ดินทำกิน รวมถึงการรักษาภูมิปัญญาท้องถิ่นให้สอดคล้องกับบริบทของชุมชนที่เปลี่ยนแปลง สุดท้าย หลักการแบ่งปันและการกระจายอาหารในระดับครัวเรือน ชุมชน และระหว่างหมู่บ้าน ถือเป็นแนวปฏิบัติสำคัญที่ช่วยส่งเสริมความมั่นคงทางอาหาร ความมั่นคงทางอาหารจึงไม่ใช่เพียงแค่การมีอาหารเพียงพอและปลอดภัย แต่ยังรวมถึงภูมิความรู้ จิตวิญญาณ สิทธิและศักดิ์ศรีของมนุษย์ ที่เชื่อมโยงกับระบบอาหารของชุมชนอีกด้วย